ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ กวางเนี่ย deer เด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 
เดีย
deer
เดีย
ไปเล่าให้เทซี่ฟังนะครับ เอาให้หมดเลยนะลูกนะ
ตัวนี้ไม่ให้ย่างกว่านี้
อ่าตัวนี้ได้กินเยอะแล้วเหรออ่ะ ทางนี้อ่ะทางนี้นี่นี่ ทางนี้ลูกอ่ะ นี่ทางนี้ ทางนี้ค่ะ
กัด
ฮะจับไม่ได้นะยังกัดว่าไม่มีฟันใหญ่มากนะ
เอาให้ตัวอื่นบ้างสิ มาแถวๆนี้ไหมตัวนี้ไม่ได้กินเลย อ่ะแถวนี้ไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไป เออเดี๋ยวตกลงไปนะคะ
เนี่ยแถวๆนี้ไม่ได้กินเลย
อ่ะแถวนี้อ่ะอีกสองตัว
กวางกวางตัวลูกมันจะกัดอะ
อ่ะกวางตัวลูกอ่ะ เออให้ตัวลูกอ่ะสุดท้ายแล้วลูก ให้ตัวนั้นไป ถ้าใครเก่งให้มาเอาเองอ่ะ โอ้ตัวนี้เก่งจังเลยตัวแม่เนี่ย บาย
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายด้วย